สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ SC สายใต้ วันนี้ผมจะเปลี่ยนบรรยากาศ โดยที่จะนั่งปล่อยเช่าพระ โดยที่ไม่เดินไปเช่าพระในสนาม ดูซิว่าวันนี้จะมีใครมาเช่าพระผมบ้าง ไปดูกัน
เอาพี่เอกสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
ไหนขอดูกรอบรูปหน่อยครับ
กรอบรูป
เขาเล่นเท่าไหร่อะพี่กรอบรูปเนี่ย
อ๋อ
เห็นว่าเขาเล่นแรงอ่ะ
ตอนนี้เหรียญนี้ถ้าสวยๆก็ 3,000 นะ แต่เหรียญนี้ผมเปิดไว้ 2,000 สวยวิ่ง
เออผมเห็นเขามีอะไรกันไม่รู้เนี่ยกรอบรูป
โอ้โห นิยมฮะ กำลังมาแรง กำลังมาแรง
นี่ผมอะไรนี่เหรียญอะไรอ่ะ
เหรียญกรมชัยนาทครับ
ขอดูหน่อยพี่ ขอดูหน่อย ไม่เคยเล่นเลย เขาเล่นกันยังไงแพงไหม
ผมเปิดไว้เหรียญละ 1,000 ครับ ตอนนี้กำลังนิยมครับ เหรียญนี้ เหรียญกรมชัยนาทปีลึก
รอดไหมเนี่ย แต่เห็นเขาเล่นกันอยู่นะ ในไลฟ์เขาไลฟ์กันแพงอยู่
โอ้โห เล่นกันแรงกว่านี้ครับ เล่นกันแรงกว่านี้ ผมแบ่งปัน ผมแบ่งปัน
ได้เหรียญเท่าไหร่พี่
ก็เปิดไว้เหรียญละ 1,000 นะ พี่รับกี่เหรียญอ่ะ
ลองไปก่อนดีกว่ามั้ง ผมไม่เคยเล่นไง เอาสองเหรียญ 1,800 ได้ไหม
สองเหรียญ 1,800 จัดไป
อ่ะ โอเค
จัดไป
เอาสวยๆเลย ขอดูสวยๆ ขอสวยๆเลย
ครับผม เปิดบิล
สวยๆเลย เดี๋ยวสแกนนะ เดี๋ยวดู
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ มีอะไรไหมซาน ได้อะไรหรือยัง
ขอดูกรอบรูปหน่อยครับพี่ กรอบรูปบานเท่าไหร่ครับ
ไอ้แบบนี้ เหรียญนี้เปิดไว้ 2,000 ครับ
2,000
ก็เหรียญนี้เปิดไว้ 1,800 อันนี้เปิดไว้ 1,500 สวยๆครับ สวยๆ
ลดได้เท่าไหร่ครับพี่
ซานลองต่อมาดิ
สวยๆอย่างนี้อ่ะ 1,800 ได้ไหม
1,800 จบไป
1,800 นะ ร้านนี้อ่ะ ขอดูสองเหรียญนี้ด้วย
สองเหรียญนี้ด้วย
ถ้ายกสามเหรียญได้เท่าไหร่พี่
สามเหรียญ เอาอย่างงี้ เอาสามเหรียญไม่ต้องอะไรเยอะนะ สามเหรียญนะ เอา 4,500 นี่กินแน่นอน ตกเหรียญละ เกือบเหรียญละ 1,500 พระได้ 2,000 กว่า
โอเคพี่ ปิดไป สามเหรียญ 4,500 แล้วนี่อ่ะพี่
ซื้อจบจริง เหรียญกรมชัยนาท ผมเปิดไว้เหรียญละ 1,000 อ่ะ
ขอดูหน่อยพี่ น้ำทองขึ้นเลยวะเนี่ย
โอ้ ขึ้น ขึ้น ขึ้นไปบางเหรียญ น้ำทองขึ้นอ่ะ แพงเลยเนี่ย เล่น 2,000 กว่า น้ำทองขึ้นอ่ะ
ถ้ายกห้าเหรียญได้เหรียญเท่าไหร่พี่
ห้าเหรียญ เอาเหรียญละ 900
900 ตกห้าเหรียญ 4,500
4,500
ลงอีกหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้นิดนึง ได้อีกนิดนึงก็ราคาก็เบียดแล้วเนี่ย
ไหนขอดูห้าเหรียญหน่อยพี่ อันนี้สวยๆอะนะ
สวยๆ สวยทุกเหรียญ พระที่ออกจากร้านผมสวยทุกเหรียญ
4,000 ไม่ได้นะ
4,000 โอ้ ลึกไป พระเขาเล่นเกิน
ได้เท่าไหร่ 4,300
4,300อ่ะจบไปซื้อกันเยอะ
โอเคพี่4,300กรอบรูป3บานแล้วก็เหรียญกรมชัยนาท5เหรียญนะ
ครับผม
สวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับ
นี่ครับพี่เรา นี่ลูกค้าให้มาหาเพิ่มเลยพี่เรา
อ๋ออะไรอ่ะเหรียญอะไร
นะเหรียญชนะสิทธิ์ชัยนาท
เหรียญชัยนาทเหรียญกรมชัยนาทเปิดไว้เหรียญละพันอ่ะ
เหรียญละพันราคาเดิมด้วยไหมพี่
ราคาเดิมยกเหรอ
700ใช่
700ไม่ได้อะราคามันขึ้นไปแล้วอ่ะ
เหรอ
เขาเล่นกันพันกว่า
ให้น้องเท่าไหร่ขยับอีกนิดนึง
เอาซื้อสายบทประจันเอาผมถ้ายกหมดอ่ะผมเอาเหรียญละ800แล้วกัน
800
800ยกหมดอ่ะ
2 4 6 8 10 10 เหรียญ
10 เหรียญ
โอเค
ก็8,000
ได้ได้ครับ
แล้วเอาอย่างอื่นอีกอะไรแม่
ผมว่าอยากได้เนี่ยระฆังเนี่ยระฆังอุ้มบาทเนี่ยครับ หลวงพ่อเนี่ย
อุ้มบาท อุ้มบาทเหรอ
อุ้มบาท อุ้มบาทเปิดเท่าไหร่พี่เรา
3,000ครับขึ้นลุงอยู่ติดลุง
3,000
นี่อยู่2 เหรียญเอง
รอ
เมื่อเช้ามีคนมาต่อ2,800ไม่โดน
จะยกคู่แล้วพี่
ยกคู่เอาเมื่อกี้ยกผมไปแล้วเอาผมยกคู่เอาผมเอา2,000เหรียญละ2,900
2,900นะ
5,800
ได้ได้ โอ้เหรียญนี้ลุ้งเลยนะนี่ โอเคพี่เราเอา2 เหรียญเลยยกเลย
โอเคครับผมขอบคุณครับยังไงใจ
ได้ครับ ดีครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมบัญชีเดิม
โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับรวยๆ
ได้ครับขอบคุณมากพี่เรา